ต่อไปคุณซูการ์โน มะทา แล้วจะตามด้วยนางสาว ละออง ติยไปรัตน์นะครับเชิญนะครับ
ท่านประธานที่เคารพผมซูการ์โน มะทาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดยะลาเขต2พรรคประชาชาติ ผม ขออนุญาต ท่านประธานขอยืนยัน จุดยืนเดิมคือผม ในขั้นหลักการนั้นผมไม่รับหลักการของพระราชบัญญัติ กัญชาและกัญชงพ.ศ.เป็นต้นมานะครับ วันนี้ก็ ขอแสดงความเห็นในเรื่องของคำปรารภนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าหลังจากที่มีการประกาศ เอากัญชาออกจากยาเสพติดแล้วเนี่ยมันมีปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชน ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พี่น้องที่นับถือศาสนาอิสลาม ค่อนข้างจะลำบากใจที่ลูกหลานของตนเอง ต้อง อาจจะได้รับผลกระทบกับปัญหาของกัญชานะครับ ท่านประธานที่เคารพครับ มาดูหลักการและเหตุผลที่ทางกรรมาธิการได้เขียนยกร่างขึ้นมา โดยที่เขียนว่าโดยที่ประมวลกฎหมายยาเสพติดไม่ได้กำหนด ให้กัญชาเป็นยาเสพติดให้โทษ ซึ่งตรงนี้ผมกำลังจะชี้ให้ผ่านท่านประธานถึง คณะกรรมาธิการว่าท่านกำลังใช้ประกาศของกระทรวงสาธารณสุขที่ไปขาดเจตนารมณ์ของกฎหมายเพราะว่าหลังจากที่มีการประกาศ ให้ยากัญชาออกจากยาเสพติดแล้ว ผลปรากฏว่า ก็มีปัญหาเกิดขึ้นในพื้นที่และก็มีการร้องเรียน ขึ้นใน ถึงศาลนะครับว่า กัญชายังเป็นยาเสพติดเหมือนเดิมนะครับผมก็อยากนำเรียนผ่านท่านประธานถึงประธานคณะกรรมาธิการว่า หลังจากประกาศของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ว่า เมื่อวันที่มีผลบังคับใช้เมื่อที่9ธันวาคม 2564 แม้ว่าในมาตรา 29 วงเล็บ 5 ของกฎหมายดังกล่าวจะไม่ได้ระบุว่ากัญชาเป็นยาเสพติด แต่เท่าที่ ผมมีหลักฐานเป็นคำ พิพากษาของศาลนะครับจังหวัดขอนแก่น คดีดำที่ย 287/2565 คดีหมายเลขแดงที่ย 286/2565 ลงวันที่ 16 มีนาคม เป็นเรื่องที่จำเลย ได้ผลิตโดยการ เพาะปลูกกัญชาและเป็นยาเสพติดให้โทษประเภท ที่ 5 จำนวน 1 ต้น อันนี้ก็ค่อนข้างศาลก็ชี้ชัดว่ากัญชายังเป็นยาเสพติด ฉะนั้นในเจตนารมณ์ ในคำปรารภเริ่มต้น ของการยกร่างบอกว่ากัญชาไม่ใช่ยาเสพติดนั้นผมว่า เป็นการขัดกับหลักการของกฎหมาย นะครับ ฉะนั้น เพื่อยืนยันในเจตนารมณ์ตรงนี้ ซึ่งผมเองและสมาชิกพรรคประชาชาติหลายท่านได้มีคำแปรยติ ในหลายมาตราก็ต้องอภิปรายเพื่อ นำเสนอเหตุผลเพื่อให้คณะกรรมาธิการได้พิจารณาเพื่อรับไปพิจารณาต่อไปท่านประธานครับ ในเรื่องของเจตนารมณ์ ของกฎหมายฉบับนี้ผมเข้าใจว่าวันนี้มีผลกระทบกับพี่น้องประชาชนอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง วันนี้ นอกจากการไม่ใช่กัญชาไม่ใช่ยาเสพติดแล้วหรือว่าเป็นกัญชาเสรีนั้น พี่น้องในพื้นที่โดยเฉพาะเยาวชน ต้องมาโมเมาอยู่กับยาเสพติด ซึ่งผมคิดว่าเป็นข้อผิดพลาดครั้งสำคัญของรัฐบาลชุดนี้ที่มีการตรากฎหมายที่ มีผลกระทบกับเยาวชนที่เป็นอนาคตของประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในหลายพื้นที่มีการวางจำหน่ายเมื่อกี้เพื่อนสมาชิกก็ได้พูดถึงเรื่องของใบกระท่อม อันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้แต่ปัญหาสำคัญวันนี้มีการ วางกัญชาขายตามร้าน ค้าในตลาดเทศบาล แต่ว่าเมื่อชาวบ้านไปแจ้งตำรวจ ตำรวจบอกว่าไม่รู้จะเอากฎหมายไหนมาบังคับใช้ในการจับกุมดำเนินการกับ ผู้ที่จำหน่ายและขายยาเสพติดประเภทกัญชาขึ้นมา ซึ่งผมคิดว่าท่านประธานคณะกรรมาธิการและคณะกรรมาธิการคงจะทราบดีว่าปัญหายาเสพติดวันนี้ ค่อนข้างจะได้มีปัญหากับพี่น้องประชาชน ทั่วประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาของยาเสพติดถ้าเรามองว่ามันมีผลกระทบกับวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนนั้น ผมเชื่อว่าหลายภูมิภาคถ้าเราติดตามข่าวสารที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน จะมีปัญหาของยาเสพติดที่เกี่ยวข้องและกระทบต่อชีวิตของพี่น้องประชาชนอย่างมากถ้าหากว่าสภายังมีการยกร่างกฎหมายฉบับนี้ ออกมาบังคับใช้กับพี่น้องประชาชนโดยมีความหละหลวมในข้อการออกตรากฎหมายแล้วผมมีความห่วงใยว่าจะสร้างปัญหาอีกหนึ่งปัญหาของยาเสพติดที่มา กระทบกับพี่น้องประชาชนต่อไปครับ ตอนนั้นผมเห็นด้วยกับคำปรารภตรงนี้นะครับว่า คำปรารภตรงนี้ขัดแย้งกับเจตนารมณ์ของกฎหมายเพราะกัญชาก็คือยาเสพติดเหมือนเดิมครับ